โอเคครับ แล้วก็มาถึงอ่ากิจกรรมสุดท้ายกันเนาะ เงามหัศจรรย์เฟสที่สามนะครับ ดูภาพที่หกเจ็ดแปดเอ้ยไม่ใช่สิ เจ็ดแปดเก้านะครับผม ถ้าใครไม่อยากดูคลิปผมก็ดูเฉลยตามนี้ไปเลย นะฮะก็มี เซียนกวางฮะ ผู้ทลายภูผาผมลืมชื่อละแล้วก็ดอกไม้ แกลลิลี่ แล้วก็เซียนแกเลียนของเราเอง วิธีทำอันแรกท่านจะเป็นรูปเขากวางเนาะเราเริ่มจากการสวมกรอบที่หนึ่งเลยนะ กรอบที่หนึ่งเราพลิกขึ้นมาข้างบนกันฮะพลิกให้เป็นรูปเรียวๆอย่างนี้ก่อน ครับผมแล้วเราก็หมุน หมุนให้อยู่ในลักษณะนี้นะฮะ เนี่ย เรากดภาพที่สองครับผม เราหมุนเขานะฮะหมุนเขาก่อน แล้วก็ยกให้มันอยู่ลักษณะนี้นะฮะ ทันไหมฮะก็คือแหงนแหงนให้มันแทงข้างบนนะฮะ ให้เขามันแทงข้างบนแล้วก็หมุนภาพประกอบรวมครับผม นะหมุนมาเจอกัน นี่ไงไม่ยากนะครับผมทำตามผมเลย อ่าช้าๆเลยครับผมนี่พอแหงนขึ้นปั๊บเราหมุนภาพมาชนกันมันจะติดเองอัตโนมัติเลย อ่าพอนี้ไปถึงแก๊สลิลลี่เราดูที่ภาพมันเนาะมันมีก้านมาอย่างนี้ใช่ไหมมีก้านมาเราเริ่มจะทำก้านครับผม ก้านมันก้านมันไม่อยู่แนวนี้เนาะเราก็จะหันมาอีกแนวหนึ่ง ทำให้มันเรียวที่สุดฮะเรียว เรียวบางที่สุดให้มันส่งเป็นดอกไม้โอเค แล้วแก๊สลิลลี่ ในตัวกีบบนนะฮะกีบบนเราต้องพลิกขึ้นครับผม พลิกขึ้นก่อน โอเคแล้วเราลอง หมุนใส่กันดู แล้วก็สุ่มกรอบที่หนึ่งครับผมแล้วก็พลิก โอเค ประมาณนี้เลยครับผมทำตามผมทุกขั้นตอนช้าๆนะฮะแล้วทำได้แน่นอนเพราะผมก็ซ้อมมาหลายครั้งเหมือนกันกว่าจะมันได้ยอมอัดคลิปเนี่ย ส่วนเจ๊กะเรียนนะฮะเราดูเราเริ่มจากที่คอเจ๊ก่อนเลย เราทำให้เป็นเรียวๆอย่างนี้เนาะแล้วก็หันไปอีกฝั่งหนึ่งครับผมหมุนให้ให้เจ๊กะเรียนแกคอมาอยู่ฝั่งนี้นะฮะแล้วก็เงยขึ้นนิดนึง แล้วก็ปรับให้มันเหมือนหัวนกที่สุดครับผม ครับผมมันเราไม่ต้องเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะผมรู้สึกว่ามันก็ หยุดหยุดที่เราอยู่มันกลัวยากเกินไป ที่สอนเราก็มาพลิกนะครับผม เราทำได้ลักษณะนี้เนาะเหมือนตัวนกเนาะเราก็พลิกครับผม เพราะว่าตามรูปหรือจะทำอีกฝั่งหนึ่งก็ทำได้ครับผมแต่เอาเน้นตามรูปจะง่ายกว่า นี่ฮะนี่ฮะ เนี่ยทำงี้ไปก่อนเนาะส่วนขาของเจ๊แกเราดูที่แง่งกันฮะมันจะมีแง่งสามเนาะ แง่งสามนี่ใช่ไหมนี่ผมยังไม่ทำนะแค่พลิกขึ้นเลยตรงนี้เราหันเราหันมาอย่างนี้นะ เฮ้ยผิดเราหันกลับไปอย่างนี้นะครับผม หันกลับไปหันกลับไป มันจะเลี้ยวอย่างนี้เลย ครับผมแล้วลองหมุนดูนะฮะ โอเค ก็เป็นนั้นได้ คือมันไม่ไม่ต้องแบบ อ่าสำเร็จแล้วไม่ต้องแบบเป๊ะตามภาพร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ ให้มันแบบ คล้ายคลึงในระดับหนึ่งมันก็นับแล้วว่าเราทำได้ครับผม โอเคครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> จบเพียงเท่านี้ครับผม แล้วติดตามในคลิปต่อไปฮะ ผมว่าน่าจะมี cutscene อ่า พวก LanternRite อยู่นะ เดี๋ยวผมจะอัพอัพมาให้ดู เดี๋ยวผมสงสัยตรงไหนถามได้ครับผม ผมสามารถอัพอัดคลิปแก้ให้ดูได้แบบ <laughs> แต่ใครอยากจะดูนะ โอเคผมสวัสดีครับ